สวัสดีครับ พรุ่งนี้2ตัวล่าง
โอ้เจ้าแก้วสา
95 กับ 79
ริกา มาบาง
95 กับ 79พูดดังไม่ได้คนข้างเคียงเยอะ
กอก ใครเขาหลอกอย่าหลับมือตา ว่าตื่น น้ำตาหลั่งไหลร่วง ด้วยพิษห่วงแรงหึง พี่รีบบึงขึ้นรถบัส แสนอึดอัด ซื่น ถึงกรุงเทพหาจนทั่ว ต้องมืดมัวหม่นมองโอ้นวลน้องอยู่ที่ไหน หรือสิ่งวิไลราบรื่น หรือไปพักบ้านไวยพจน์ รีบขึ้นรถคันเล็กๆวัดดงมูลเหล็กใครก็รู้ ไม่พบยอดชูงามชื่น ให้สายชนที่เชี่ยวชาญผู้จัดรายการช่วยประกาศ หาชมเฉลมที่แรมนิราชบางทีน้องอาจไปที่อื่น ไปชั่วช้าช้ำชอกถูกใครเขาหลอกจนหลง น้องก็คงเป็นสินค้า ที่สิ้นราคาคมคืนรีบกลับบ้านเถิดนะ ไปทำนาเถิดน้อง พี่ขอร้องรีบขึ้นรถ ตามน้องมาหมด ตั้งหมื่น ถ้าน้องขึ้นไปบางปิง แล้วพี่จะยิง ด้วยปืน